เนี่ย เอาที่นี่ที่ไหน
อืม
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยวัด
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนเอาสวัสดีครับคุณเป็นใครเอ่ย
ผมคือคนที่ชื่อว่าฮิลเลอร์นะ พอดีว่าผมเห็นพวกคุณสลบผมเลยมานอนตรงนี้ผมก็สายเรียบร้อยแล้วแหละ
อ๋อขอขอบคุณมากครับ
เอาละก่อนจะไปให้หยิบของในกล่องละ
เอ้ยกล่อง
กล่องตรงนี้นะ
จัดให้พี่ โอ้พี่ขอบคุณมากที่ช่วยไว้ไงไง เปลี่ยนชุดแป๊บนึง
อืม
โอเค เอาของในกล่องเหรอ เอิ่มนี่มันชุดผมนี่
โอ้โห
ผมขอข้างบนได้ปะอยากใส่ข้างบนบ้างอะ
เออ เอาชุด เย้เอาออกเลยชุดบ้าๆนี่
ขี้เกียจใส่ชุดเวทแล้ว
ได้ชุดใหม่แล้ว ได้ชุดใหม่แล้ว ผมได้ชุดใหม่แล้ว
แต่รู้สึก protection จะไม่ค่อยดีนะ
ใส่ใส่ไปเถอะเท่
อืมเท่ไหมนะ
นี่ดูดู ชุดของเท่
โอเคก็เท่ดีนะ ไปเถอะครับ
เอาละ ขอบคุณนะครับคุณคุณชื่ออะไรอ่ะฉันชื่อฮิลเลอร์นะ ขอบคุณนะครับคุณฮิลเลอร์ไปแล้วครับบ๊ายบาย
อืมชุดเท่จะไม่มีไปเถอะ
ไปเถอะ
วี
โดดเลย
อ้าวคุณ
เออ นี่มันภูเขาอีกแล้ว
เออเออเออใช่
กลับเมืองกันเถอะครับนนท์
ใช่กลับเมืองกันเถอะครับ
โอ้ขาหัก
อ้าวคุณเป็นไรไหมขาหักเหรอ
ไม่อะไรอ่ะ
ผมว่าเราทุบประตูนี้ทิ้งดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่มีใครเข้าไป
เรื่องชี
ช่วยกันทุบหน่อยครับ
แล้วกว่ามันจะเสร็จ
โอเคเรียบร้อย
ทุกแค่นี้ก็พอครับยังไงเข้าไปได้แล้ว
เออช่างเถอะครับไป ชุดเท่อะจริง
อืมตอนนี้เมืองจะเป็นยังไง
ไม่เอาครับผมเน้นการป้องกันไว้ก่อนครับ
เมืองจะเป็นยังไงบ้างนะ
โอ้เราเรามาไม่ค่อยนานหรอก งูงี้
อืมหวังว่าทุกคนคงสงบสุขดีนะ
จะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับเราไปแค่แป๊บเดียว
นั่นสิ
คุณนี่ก็แต่ผมก็มีลางสังหรณ์นะคุณ ไปเลย เนี่ยคุณทำให้ผมคิดอะไรบ้าๆหาทางเถอะ คุณเราเป็นค้างคาวแล้วบินไปดีไหม
ก็อย่าเลยเปลือง
อ่า
เปลืองพลังงานอ่ะ
ยังไงก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วคุณ
ยิ่ง อ่ะอ่ะอ่ะขังเขาขังเขา
งั้นผมบินเลยนะ เดี๋ยวไล่เวทบินแป๊บ
ล่างกัน
บินไปเลยเจ้าค้างคาวตื้อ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 
บินไปเลย
ตื้อตื้อตื้อ
บิ น
ตื้อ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 
ท้องฟ้าไกลโพ้น
วู้ฮู้ วู้เออจะอะคุณทำไมเมืองมันรู้สึกแบบเงียบเงียบยังไงไม่รู้อ่ะคุณ
นั่นสิไม่ได้ยินเสียงใครเลย
เออช่วยด้วยเออคุณได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหม คุณเอ้ย
ครับ
คุณได้ยินเสียงเมื่อกี้ไหม
ไม่
เออมันตัวใหญ่มากเลยยิงมันยิงมันแปวแบบปิ้ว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 เออเออโอ้มันเจ็บมากเออ
นี่มันอะไรกันนนท์
คุณ
ทุกคนตายหมดเลยเหรอ
คุณ
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
เลือดเต็มทุกคนตายหมด
เฮ้ยคุณคนขายของเป็นไรไหมคุณคนขายของเดี๋ยวกลับร่างเดิมแป๊บจะได้จำกันได้
ไม่มีใคร
ไม่คุณคนขายของเออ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 คุณคนขายของไม่เออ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 มันยิงโอ้โห skeleton แกมาเอ้ยคู่ก่อการร้ายแกมาผิด
เอออย่าแล้ว
เวลาแล้ว คุณ อะไรเนี่ยตัวใหญ่มาหือมามากคุณกลับร่างเดิมเลยครับ
กลับ
โอ๊ยโอ้โหวืดว่ายว่ายกากว่ายว่าย อะโอ้โหเจ็บ
คุณอยู่ไหน อยู่ไหนแล้วอ่ะมันอยู่ไหนอ่ะตัวใหญ่อ่ะ
คุณมาหาผมก่อนสิ คุณเออ คุณมันเคลี้ยงอะไรไม่รู้มาคุณโอ้เจ็บ
เวทน่าจะแรงกว่านะครับ
น่าจะนะครับ
เย้สำเร็จ
โอ้แปลง
อุ้ยนนท์เอ็งใจเย็นดิ
เอ๊ะ
อย่าแปลงร่าง
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเขาเผลอ กลับร่างเดิมเถอะขอร้อง
เรียกง่ายนะเนี่ยแหม เฮ้ยเดี๋ยวคุณ
อ้าวอีกแล้ว อ๋อ
มันมีหัว Wither อ่ะคุณ
ไหน
คุณผมได้มาแล้ว มาเถอะคุณ
เออ เข้าใจแล้ว
เฮ้ยโพนี่
นอนตายอย่างไร้เหตุผล
ไม่
เนี่ย
มันตัวโปรดซะด้วยแงแงเอาเฮ้ยพี่การพี่การ พี่การพี่การไหมเออเออ
คือคุณเป็นอะไรกันหมด
พี่การไหวไหมเออ
ใครทำเนี่ย
คุณรับพี่การคุณเช็คหน่อยสิเออเอยเอยฉันไม่เป็นไรเอ้ยแค่โดนแค่โดนมันเคลี้ยงหอกใส่นิดหน่อยนะเฮ้ยแกจัดการได้แล้วเหรอดีจังสงสัยเป็นเพราะพวกเราตีมันให้ก่อนนะนะเออฉันเจ็บมากเลย
นนท์
ไม่
ลาก่อนนะ
แล้วคนอื่นล่ะ เอ้ยแล้วแล้วกังฟูที่ยืนอยู่ตรงนี้ไปไหนแล้วล่ะเออ คุณ
เอออะไรอะ
ไม่คุณกังฟูโอ้โหเลือด คุณดูรอยเลือด
ใครเป็นคนทำ
โอ้ยคุณยิงผมทำไมเนี่ยฮะ
โทษทีเป็นคนทำ
คุณเราได้หัว Wither มาได้เวลาจบเรื่องบ้าๆนี้ซะแล้วคุณ
ต้องฆ่า Wither ใช่
หนึ่ง สอง สามคุณมันมาแล้วคุณหนีก่อนเถอะคุณ คุณหนีเดี๋ยวมันระเบิดคุณ
นี่น่ะเหรอ Wither ที่เขาลือกัน
ใช่ โอ้โห
อ๋อ
เอ้ยพี่อ้าวเฮ้ยคุณคุณกังฟูคุณอ้าวเฮ้ยโพนี่โพนี่ไหวแล้วเหรอโพนี่
กังฟู กังฟูฟื้นได้ไงเนี่ยอ๋อ
เออไม่กังฟูโอ้โหกังฟูหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีดิไม่พ้นแล้วเนี่ยอย่างนี้
เออเออเออ เออ
เอ้ยแกบังอาจมากมากเฮ้ยกังฟูคุณฟื้นได้ไงเนี่ยเฮ้ยกูเทพเว้ยเออพี่กังฟูกระทืบมันที
อ๋อ ช่วยด้วย ไม่ไหวแล้ว
คุณถอยก่อนสิ เอ้ย ลงมาหน่อย ลงมาเอาเอามันมาทางนี้เดี๋ยวพี่จะได้กระทืบมันเฮ้ยคุณคุณลากมันมาทางนี้เร็วคุณ เดี๋ยวคุณกังฟูเขาจะได้กระทืบได้ หลบอยู่ด้านหลังเร็วโอ้โหเจ็บ
โอ้ย ยิงมาไม่ให้หยุดไม่ให้หย่อนเลย
คุณคุณลากมาทางนี้สิ ใส่ลูกกระสุนแป๊บเอามันให้เอามันให้อยู่นิ่งๆหน่อยโอ้โหไอ้นี่ก็เผือกไม่เข้าเรื่องเออเออ
เอ้ย
คุณลากมา คุณลากมาทางนี้เร็ว คุณคุณลากมาหาพี่เขาดิโอ้พี่เขาจะได้กระทืบได้ เอาเฮ้ยพี่กาพี่กาพี่ไหวแล้วเหรอเอ้ยยามที่โลกครับขันเดี๋ยวพี่จะกระทืบให้โอ้โหขอบคุณมากพี่
มาแล้วเนี่ย
เออพี่กาดมาช่วยแล้วอืออือ เฮ้ยมันมาอีก น้องน้องจัดการ Wither ไปเดี๋ยวพี่จัดการพวก monster ให้ขอบคุณมาก นายถอยไป เออ นายผมว่าผมกำลังจะตายแล้วล่ะนาย ลาก่อนเพื่อน
นอน ห้ามตาย
เออ ได้เพื่อนเออ เพื่อเพื่อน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 โอ้เจ็บ
กระสุนจะหมดแล้วไม่ใช่ทำไมมันแข็งแกร่งแบบนี้
เฮ้ยมันใกล้ตายแล้ว มันใช้ก่อนแล้วคุณตอนนี้แหละต้องตีมันคุณต้องตีด้วยมือเปล่าคุณ
ลาก่อน
คุณผมจะใช้เวทใส่มัน Wither ตายเถอะแกไม่มีวันชนะข้าได้หรอก
เ
เอ้ย
รีบกินแอปเปิลทองถนน ไม่งั้นเสร็จแน่ สำเร็จแล้ว
นี่มันอะไร มันคืออะไร
ตายทีนะ
พี่กังฟูครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากนะฟัตเตอร์ชายอือ อือ แต่คนในเมืองก็ยังไม่ไหวอยู่ดีถึงถึงพวกนี้จะฟื้นขึ้นก็เถอะ คุณครับมันจบแล้วครับ
นี่แหละ Wither พลังของมันแข็งแกร่งมาก โอ้
เย้เรากำจัด Wither ได้แล้ว
เราจะ
เฮ้ยจะอะ แกคิดเหรอว่าแกจะกำจัดข้าได้
อะไรอ่ะ
เอิ่มตีมันเอ้ยตีมันตีมันนายตีมันตีมันเร็วนายอืออือ เฮ้ยยิงเลยค่ะโอ้โหยิงเป็นลูกไฟบอลเออโอ้โหมาอีกหนึ่งลูกโอ้โห นายระวัง โอ้โหมันยิงนะนายระวังโอ้โหเฉียดหลังนายไปนิดนึง โอ้โหนาย ไม่ใช่นายดิชื่ออะไรนะลืมเพื่อนแกแท้ๆลิศลิศ
ลิดลิด
ลิศ
โอ้ยมันกระเด็นเป็นเรื่องแล้วไหวแล้ว
ลิศ
กินแอปเปิลทองก่อน
ลิศมาเถอะลิศ เอานี่ไปฆ่ามันกันลิศโอ้เจ็บ
อะไรเหรอ
มันยิงมันยิงลูกไฟใส่เราอะลิศ เวทเถอะลิศโอ้
เราก็ใช้ความผิวหลบดิ
โดนเต็มเต็มลิศเออ มันเคลื่อนไหวเร็วมากเลยถ้ามันจะขยับโอ้โหลิศลิศลิศหลบได้ไงลิศโอ้โดนเต็มเต็มอีกแล้วผมหนีแล้วบ๊ายบาย ลิศลิศยิงไปมันสนใจแต่ผมลิศ คุณใช้เวทเถอะรู้สึกมันจะแรงกว่านะ วาย
เวทมันช้ามันเคลื่อนไหวแล้วมากโอ้
โอ้ คุณ มันเคลื่อนไหวเร็วมาก โอ้โหคุณเละแล้วอะ คุณมันตายแล้วคุณ คุณ
จัดการไม่ได้สักที
เออฝากไว้ก่อนเถอะพวกแกเดี๋ยวข้าจะกลับมาแก้แค้นอ่ะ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 เอิ่มเสียงอะไรวะ
มันจะกลับมาอีกเดี๋ยวนี้
เฮ้ยจัดการไปสองต่อแล้วนะกลับร่างเดิมเถอะนายเอ้ยไม่ใช่ลิศ เรียกชื่อชื่อเพื่อนผิดมาหลายรอบแล้ว
มันจะกลับมาอีก อยู่เนี่ย
มันกลับมาอีกรอบผม้ไม่ไหวนะ
โอ
โอ้ยฝนตกอ่ะปิดฝนดีกว่าวิชาวิชาทำให้ฝนดับ เฮ้ยเฮ้ยแม้แม้จะตายยังจะขายของได้โอ้โห เออลาก่อนครับคุณคนขายของผมจะไว้อะไรด้วยเนื้อครับ สวัสดีครับคุณกาดผมรู้ว่าคุณชอบกินแอปเปิ้ล อย่าไปเก็บของเขาสิสวัสดีครับคุณโกเลม คุณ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 ผมจะให้ obsidian เป็นรางวัลที่คุณช่วยปกป้องมาโดยตลอดอือ ไปต่อสวัสดีครับคุณหมอขอบคุณมากที่ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลยเอาไป
มันก็ช่วยรักษาเราเหมือนกันนะ
สวัสดีครับคุณเอสกี้ผมนึกว่าคุณตายไปนานแล้วเอารับแตงโมคุณไป อ่ะเอาเฮ้ยคุณเมธจริงๆรอดเหรอ เฮ้ยคุณเมธ คุณเมธ อ๋อมันเป็นเทียภาพโฮโลแกรมครับแหมเหมือนจริงจริง สวัสดีครับคุณคนคุณหินผมจะให้นี่กับคุณสวัสดีครับคุณเมธผมรู้ว่าคุณตายไปแล้วอันนี้แค่ร่างโฮโลแกรม คุณให้ร่างโฮโลแกรมเขาตีบ้างสิ ไปเถอะคุณ
ไปไหนอ่ะ
ไปที่อื่นไง คุณก็รู้นี่ที่นี่มันไม่มีอะไรแล้วไปเถอะคุณตัดไม้แล้วออกไปจากที่นี่กันเถอะคุณ
เราต้องไปเริ่มผจญภัย ผจญภัยใหม่อีกรอบเพื่อไปช่วย พวกนั้นกันใช่ไหม
คุณครับเร็วช่วยกันตัดไม้หน่อยอย่าเพิ่งพลาด
ไม่มี
เอามือนั่นแหละตัดคุณ เร็วเถอะคุณ ความจริงเรือเราทำด้วยหินก็ได้นะคุณ
ก็ต้องไม่ขุดอยู่นี่จ้ะ
โอเคคุณเอาไม้มาให้ผมไหม
มีไม้น้อยมาก
โอเคแป๊ะขุดหินกันเถอะ มันมีถ้ำอยู่แถวๆเนี้ยฮะผมหวังว่าคนงานแถวนั้นจะไม่เป็นไร สวัสดีครับคุณคนงานรอดอยู่ไหม ดูแล้วไม่ได้
คงไม่รอดแล้ว
โอ้โหเฮ้ยรอดหนึ่งคนรอดหนึ่งคน โอ้โหเอ้ยช่วยด้วยฉันติดอยู่ในนี้มันจับฉันเป็นตัวประกัน คุณจัดการพวกผู้ก่อการร้ายเร็ว เอ้ยขอบคุณนะได้ช่วยฉันเอาไว้อะนะ ก็มาทำอะไรแถวนี้อะเลย เออก็มาขุดแร่ครับเออก็ดีนะขุดขุดไปเลยอะนะ เราต้องการนี่ครับเอาไปทำเป็นเครื่องยนต์
อ๋อยีไม่
อะไรเหรอครับ
นี่ที่ไหน ทำไมมันมืด
อ้าวคุณคุณเป็นไรเนี่ยคุณ
เริ่มเมาละ
คุณมาช่วยผมคุณหน่อยสิ
ผมขุดอยู่เนี่ย ขุดหิน
ก็ขอบคุณที่ช่วยมาโดยตลอดนะคะคุณฤทธิ์แหมเพื่อนกันตั้งนาน ถามจริงๆนะทำไมตอนนั้นคุณถึงออกไปจากหมู่บ้านนะ
ไป หางานทำ
หางานทำแล้วคุณทำงานเป็นไรครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
คือไปหางานแล้วไม่มีงานทำ
ใช่
อะไรประโยชน์มาก
เยี่ยมเลย
นี่ไง คุณช่วยขุดไอ้แร่เรืองแสงนี่หน่อยครับ จะเอาไปทำเป็นเครื่องยนต์ได้
ห้าเหลือง
อืมเครื่องยนต์ ว่ายน้ำแตก น้ำทะลัก ช่วยด้วย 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 โอเค คงได้มามากพอแล้วครับคุณ มาคุณ เอาโยนสิ่งนั้นมาเร็วคุณ
เครื่องยนต์น่ะเหรอ
แร่เออใช่ครับ แร่เรืองแสงของเรา โอเค เอิ่ม วาย เราใส่ชุดให้เท่ที่สุดก่อนดีกว่าแหมตอนนี้ โอ้ย
เฮ้ย ตกใจ ได้ยินเสียงขี้เลย เปิดหน้าต่างครับอยู่พอดี
เอิ่มอะไรคือหน้าต่างครับผมไม่เก็ต
อ๋อดีว่ามีที่ของในตัว แล้วกำลังเปิดหน้าต่าง เปิด เปิดกล่องในตัวครับ
อ๋อ
นั่นแหละ
คุณนับเข้าเมืองไปหาของที่เราน่าจะใช้ได้นะครับ ยังไงก็ไม่เหลือใคร ใครแล้ว อ้าวเฮ้ยโพนี่ตรงนี้ยังอยู่อยู่เลยสวัสดีโพนี่ ทีน่าเดอะโพนี่ บ๊ายบาย เออคุณภาพโฮโลแกรมของเมดเขาก็ยังเป็นเรื่องที่ดีอยู่เลยนะ คุณครับผมฝากคุณเดินเข้าไปในเมืองไปหาของที่น่าจะเอามาต่อเรือได้หน่อยครับ เอาเฮ้ยหวัดดี
โอ๊ยมันล่อหลัง เอ้ากาดยังเหลืออีกคนนึง ครับ
ฮะ
กาดยังเหลืออีกหลายคนแล้วคุณ
อ้าวเฮ้ยพี่กาดอ้าวเฮ้ยหวัดดีไม่ได้เจอกันตั้งนานนี่เออ พี่กาด กาด โอ้พี่กาดพี่มาทำอะไรแถวนี้
คุณผมอยู่แล้วล่ะ
เอ้ย คุณผมเจอเพื่อนที่ดีแล้วคุณ
ใช่เหรอ
ชื่อว่าเฮลิกครับ
เฮลิกเหรอใครวะ
เขาเป็นนักเวทครับเขาโหดร้ายทารุณมากเลย คุณคุณลองมาหาเขาดูสิครับ คือแต่ว่าหนึ่งวันเราต้องให้มานาเขาครับไม่งั้นเขาจะเลิกไม่งั้นเขาจะ นี่ครับคุณเฮลิก หวัดดีแจ้ เออเดี๋ยวผมไปตามหาพี่กาดแป๊บนึงนะ พี่กาดฮัลโหล where are you เฮ้ยคุณอย่าตีเดี๋ยวให้เขาแสดงฝีมือหน่อยครับ
โอ้เรือลำนั้นคุณจำได้ไหม
เออคุณรู้จักเรือลำนั้นได้ไงฮะดูดูเขาสิคุณ
อ๋อเออเนาะ ได้ข่าวเป็นเรือโจรสลัดชื่อดังที่มีบอสชื่อว่า ไม่รู้จำไม่ได้นะ
เออบอสเหรอครับผม เออผมกับอดีตเพื่อนผมฆ่าตายไปแล้ว เนี่ย เนี่ยคุณ
แล้วคนไหนเพื่อนคุณเหรอ
เอิมเพื่อนผมเหรอครับรอแป๊บ นี่ครับเพื่อนผม เอิมความจริงผมก็ฆ่าเขาไปรอบหนึ่งนะฮะ หน้าตาหน้าตาเขาคล้ายคุณมากเลยนะเอาจริง
<laughs>
ๆยังไม่ตบอีก
อืม เออ
แปลงร่างเป็นราชาเลย
เราจะไปไหนกันต่อนนท์ ทราบ
คุณครับมาคุณครับผมให้ช่วยคุณช่วยผมหน่อยนะครับ
ช่วยอะไรอ๋อ
ไปในเมืองไปหาอุปกรณ์ที่น่าจะช่วยต่อเรือได้อย่างเช่นพวก furnace อะไรพวกเนี้ย
อืมได้เดี๋ยวไปขุด มาฮะ
ไปหาพวกกล่องมาได้ก็ยิ่งดีนะ สวัสดีครับคุณเฮนริก คุณเฮนริกครับผมผมมีมานาให้คุณฮะ
โอ้ อืออือ เออ
ปวก
เออ โอ้ ไม่ไหวแล้วโอ้
คุณไม่
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ตายยังไม่ตาย ไม่รีบไม่รีบ
คุณโดคุณจะตายแล้วเหรอไม่ไม่ไม่ผมจะต้องมาช่วยคุณ ผมมาช่วยคุณแล้วคุณอย่าเพิ่งตาย ทำไมต้นไม้ต้นนี้ลอยได้ สงสัยเป็นเมจิคอล
นนท์เองทำงานต่อเลยเดี๋ยวเขาไปหาอุปกรณ์มา
กับ
กรรม
โอ้โหคุณเฮลิกนี่ก็ ต่อยทีเดียวออกมาเป็นไฟอะแบบสุดยอดอะ เออคุณคุณเฮลิกเขาจะอยู่กับเราไปอีกประมาณสี่สิบแปดวันนะฮะ ก็หวังว่าน่าจะ ช่วยอะไรได้บ้าง
เย้
เอิมคุณครับผมนั่งคิดครับ
คิดอะไรเหรอ
คุณไม่ต้องไปหาอุปกรณ์อะไรแล้วฮะ คุณไม่ต้องหานะครับอุปกรณ์อุปกรณ์อะไร ไม่จำเป็นแล้วครับ คุณเฮลิกนี่ก็โหดมาก เฮลิกนี่ก็โหดโหด ตีมันเออตีมันเลยลูก Why Why
โอ้ย
โอเคแค่นี้น่าจะพอแล้วล่ะคุณครับหนีออกจากไปเถอะครับ
แป๊บนึงวันนึงนนท์
ครับ
ผมขอทำการอะไรเถื่อนๆหน่อย
คุณมาหาผมก่อนเร็วสิครับเราจะต้องหนีจากที่นี่คืนนี้ตอนนี้วันนี้เลยนะครับ
ทำไมอ่ะรีบเหรอ
คุณเชื่อผมเถอะครับ
ยังทำภารกิจไม่เสร็จเลย
เออภารกิจของคุณคืออะไรผมนึกว่าคุณมาหาผมอย่างเดียว
ภารกิจของผมง่ายมากเลี้ยงหมา
เออ
ทำไม
เลี้ยง เลี้ยงหมา นี่คือภารกิจของคุณเหรอเป็นภารกิจที่โง่มาก คุณครับเรือพร้อมแล้วครับ
รอผมด้วย
เออ เออคุณฤทธิ์ครับความจริงเราไม่ต้องสร้างเรือก็ได้นะเราไปอยู่บนเรือชาวบ้านก็ได้นะผมรู้จักคนพา
เล็ก
เรากลับบ้านได้อยู่
ๆอืมเข้าใจละ
แล้วคุณครับเราจะไปที่ไหนเนี่ย
เออ เราจะไปที่ไหน ไหนอะไร ไม่รู้สิแล้วคุณน่ะจะไปไหนอะ
อืมงั้นเราจะผมว่าผมจะไปหาที่แบบที่อยู่แบบอยู่ตลอดไปตลอดกาลเลยฮะ
ตลอดไปตลอดกาลใช่ไหม
ผม
ได้
ผมว่าผมจะไป ผมว่าผมจะไปที่เมืองบูแลนด์นะฮะ บูแลนด์
ก็ไปสิครับ
อะไรนะครับ
นั่งเรือไปเถอะ
เออ
ไปสิ
คุณเฮลิกครับอานะ ก็ขอขอบคุณที่ช่วยมาโดยตลอดนะครับนะ ก็อยู่ที่นี่แหละ เออโชคดีนะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพและไม่จมน้ำตายอ่ะนะ โอเคครับคุณไปกันเถอะ
แป๊บนึงขอฆ่าซอมบี้ให้หมดก่อน
ไปเถอะครับ เร็วเถอะครับ
ครับไปก็ได้ครับ
นี่ครับเรือของเรา คุณกัปตัน คุณกัปตันครับ ผมพร้อมออกเรือแล้วครับ เดี๋ยวไอ้นี่มาเผือกไม่เข้าเรื่องนะครับ ซอมบี้ตอนกลางวันมันนอนเซนนะครับ สวัสดีครับ คุณกัปตัน ผมเอากล่องมาให้คุณแล้วครับ โอเคได้ไปกันเลยนะ ขึ้นเรือเลย เดี๋ยวฉันตามไปอ่ะ โอเคครับทำไรทำไร ไปเถอะครับ ขึ้นเรือเถอะครับ รู้สึกเสียงผมเปลี่ยนไปนะครับ ไปเถอะครับ เร็วครับ โอ้นะ ทุกคนเตรียมออกเรือ เฮ เออคุณครับมานอนกันก่อนเถอะครับ เออทำอะไรกันน่ะสองคน เออไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย อ่าห้องของพวกแก แกทำห้องกั้นเอาเองเลย ขอโดเตียงนะ มาเถอะครับ เราจะต้องนอนนะ เดี๋ยวผมให้คุณนอนตรงนี้ แล้วผมก็นอนข้างล่างนะ คุณวางเตียงให้ผมหน่อยสิ
ผมไม่อ๋อ
โอเคครับ คุณ เอ่อ คุณครับ ถอยหน่อย ถอยหน่อยครับ เดี๋ยวจะไปอึบกันก็ไปอึบกันข้างนอกนะครับ อย่าไปอึบกันตรงนี้นะครับ ออกไปเลยนะครับ ออกไป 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 คุณช่วยดันเขาหน่อย โอเคครับ นี่พื้นที่ส่วนบุคคลครับ มาเร็วคุณ คุณครับ เอ่อ พวกคุณครับ เอ่อ ขอให้โชคดีนะครับ เออ เออ ฝันดี ฝันดี โอเคครับ คุณนอนเถอะครับ โอ้โอเค
อืม
ว้าเหนื่อยจังเลย ไปเถอะลาก่อนคุณฤทธิ์ ออกเรือได้แอดแอดแอดผมว่าเรือกำลังจะออกนะครับ นอน เรานอนพักผ่อนกันก่อนนะครับ เออ
ตอนยังไม่มืดเลยนะครับ
ผมนอนแล้วครับ เออ
นอนน้ำเงิน